ความจริงในเหตุการณ์ สามร้อย Spartans ที่ไม่เหมือนในหนัง ในยุทธการช่องเขาเทอร์โมพิเล การศึกแห่งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ระหว่างกองทัพพันธมิตรชาวกรีกนำโดยกองกำลังสปาร์ตันของแม่ทัพลีโอไนดัส เข้าปะทะกับจักรวรรดิอะคิเมนิดเปอร์เซีย ภายใต้การนำของจอมกษัตริย์เซอร์ซิส การศึกนี้กินเวลาเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ซึ่งก่อนเหตุการณ์รุกรานจะเริ่มขึ้น กองกำลังพันธมิตรชาวกรีกทั้งหมด เจ็ดพัน นาย เดินขบวนขึ้นเหนือ เพื่อไปปิดกั้นช่องเขาแห่งเทอร์โมพิเล ตั้งมั่นต่อกรกับมหากองทัพเปอร์เซียจำนวน สามแสน นาย ณ จุดเริ่มต้นของวันที่หนึ่ง เซอร์ซิสส่งหน่วยสังหารมิดิสและคริสเตียนจำนวน หนึ่งหมื่น นายเข้าปะทะ ชาวกรีกโต้กลับด้วยขบวนโลฟาแล็กซ์ด้วยการเอาโล่มาเชื่อมต่อกันเป็นแนวกำแพงยาว ปิดกั้นช่องเขา และใช้หัวหอกแทงผ่านช่องว่างระหว่างโล่สังหารเปอร์เซียสิ้น ดังตัดริบบิ้น โดยสูญเสียสปาร์ตันไปเพียงแค่ สาม นายเท่านั้น และก่อนหมดวันที่หนึ่งเซอร์ซิสส่งกองกำลังอิมมอร์ทัลจำนวน หนึ่งหมื่น นายเข้าสมทบ แต่ต้องเผชิญจุดจบไม่ต่างกัน ในวันที่สองกองทัพเปอร์เซียยังคงสูญเสียไม่อาจทะลวงกำแพงฟาแลกเข้าไปได้ แต่มีการปรากฏตัวของชาวเทรซิเนียน นามว่าไอฟินทิส ขอเข้าพบจอมกษัตริย์เซอร์ซิสเพื่อแลกเงินรางวัลแล้ว เขายอมหักหลังพันธมิตรชาวกรีกด้วยกันเองโดยการแจ้งข้อมูลยุทธศาสตร์สำคัญ และขออาสานำทางกองทัพเปอร์เซีย พาเข้าสู่ช่องทางลับอ้อมภูเขาที่สามารถตีประกบหลังกองทัพชาวกรีกได้ และในวันที่ สาม หลังจากที่รู้ข่าวการหักหลังนี้แล้วลีโอไนดัสเหล่าสปาร์ตันและทหาร สองพัน นาย สมัครใจที่จะยังคงอยู่ในสนามรบเพื่อปิดกั้นช่องเขาต่อไป แม้จะรู้ว่าพวกเขากำลังจะโดนปิดล้อมทั้งสองด้าน แต่ก็ขอสู้จนตัวตาย เพื่อให้ทหารที่เหลือมีโอกาสได้หนีรอดออกไปได้ ณ ตอนนี้ลีโอไนดัสยอมรับชะตากรรม จึงออกคำสั่งโจมตีเต็มกำลังศึกเข้าปะทะกับกองทัพเปอร์เซียนับแสนนอกช่องเขา สิ้นสุดวันที่ สาม แนวป้องกันช่องเขาโทโมปิเลก็ถูกทะลวงในที่สุดแลกมาด้วยชีวิตที่สิ้นไปของทหารเปอร์เซียจำนวนกว่า สองหมื่น นาย